ติ่มซำ 3 อย่าง <laughs> พนักงานน่ารักมาก น่าทานมากค่ะ 40 บาทเอง ที่นี่นะคะ สมมุติถ้าใครแบบทานอาหารแล้วอยากจะใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยก็ตรงนี้เขาก็มีให้นะคะ แต่ละโต๊ะ เพราะว่าเรารับทานอาหารแล้วบางทีมันจะมีเศษเล็กเศษน้อยติดตามซอกฟันค่ะ ก็เลยต้อง ใช้ไม้จิ้มฟันเนาะนี่ ตอนนี้นะทุกท่านพี่ปายได้รับประทานเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะเกลี้ยงเลยค่ะทานคนเดียวดู นะคะร้านปั้นทองอยู่ตรงนี้ด้านนอก แล้วก็จะเป็น ติ่มซำ นี่นะคะเลือกทั้งหมด3 อย่าง <laughs> พนักงานน่ารักมาก ค่ะ อาหารมาแล้ว มาเร็วมาก นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหมี่ซัว หมูนะคะอันนี้ก็มี เครื่องในอะไรด้วยค่ะจะเป็นร้านนะคะ บรรยากาศอันนี้จะเป็นชามะนาว เดี๋ยวเราก็มารอติ่มซำกันค่ะ นี่นะคะจะเป็นออเดอร์ต่างๆ ก็สมมุติถ้าใครมาก็สามารถที่จะเหมือนเขียนว่าต้องการกี่ละพอชั่นนะคะเมื่อกี้พี่ปายสั่งเป็น หมี่ซัวหมูค่ะจานละ40 บาทนะคะแล้วก็ชามะนาว25 บาทนะคะตรงนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง PaiPaPai นะคะวันนี้นะคะพี่ปายก็พาทุกคนมารับประทานติ่มซำตอนเช้านะคะซึ่งร้านเขาเปิดทุกวันนะคะร้านแห่งนี้นะคะอยู่ในอำเภอเมืองตะกั่วป่าค่ะแล้วก็ปกติพี่ปายอยากจะให้ทุกคนได้ทราบว่าพี่ปายมารับประทานร้านนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะแล้วก็ครั้งที่แล้วเคยทำเป็นช็อต ก็คือ ทำคลิปประมาณสั้นๆไม่เกิน1นาทีค่ะแล้วก็สามารถจ่ายเงินสดแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะแล้วเมื่อกี้พี่ปายสั่งหมี่สัวนะคะเป็นหมี่สัวหมูแล้วก็ชามะนาวค่ะนะคะเป็นชามะนาวนะคะแล้วก็สั่งติ่มซำติ่มซำนี่เป็นถ้วยเล็กๆก็จะประมาณราคาประมาณ30 บาท 25 บาทแล้วแต่พอชั่นนะคะ เดี๋ยวพี่ปายสั่งประมาณ 3 ถ้วยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตดื่ม ค่ะมะนาวชีสมากค่ะ ซีฟู้ดอันนี้เป็นจ้อปูนะคะ โอ้ข้างในเป็นปูค่ะ น่าทานมากดูดิ โอ้โห ก็ต้องไปทอดนะคะทุกคน เป็นบริเวณตรงสวนหน้าร้านนะคะ นี่ ใครเลือกแล้วเขาจะพาไป ตรงนู้น พาไปอุ่น steam เพื่อให้ร้อน แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ติ่มซำประเภทต่างๆนะคะ ก็ คือก็สามารถแบบไปหยิบถาดตรงนู้นมา เพื่อมาเอาของตรงนี้นะคะ แล้วพาไปให้แม่ค้าตรงนู้นค่ะ เห็นไหมคะพาไปให้น้องตรงนู้นนะคะ น้องเขาจะจดรายละเอียด นะคะ น่าทานมากค่ะ 40 บาทเอง นี่นะคะโอ้ น่าทานมากค่ะ น่าทานเลยค่ะ นี่จะเป็นถึงพอชั่นนะคะ น่าจะเป็นปลากระพงขาวน่าจะเป็น white snapper ที่นี่นะคะ สมมุติถ้าใครแบบทานอาหารแล้วอยากจะใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยก็ตรงนี้เขาก็มีให้นะคะ แต่ละโต๊ะ เพราะว่าเราทานรับทานอาหารแล้วบางทีมันจะมีเศษเล็กเศษน้อยติดตามซอกฟันค่ะ ก็เลยต้อง ใช้ไม้จิ้มฟันเนาะนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วค่ะ ก็แน่นอนว่าทานเสร็จ เราก็ต้องใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ในการเขี่ยเศษอาหารตามซอกฟัน เดี๋ยวเรามาคิดตังค์กันค่ะ ดูซิว่ามื้อเช้ามื้อนี้ปายจ่ายกันไปเท่าไหร่ ร้านเปิดทุกวันไหมอะคะป้า
เปิดทุกวัน
อ๋อ
วันอาจจะหยุดสักวัน
อ๋อเปิดทุกวันจันทร์อาทิตย์เลย
ไม่ สักวัน วันนั้นไม่ได้
อ๋อ
วันหยุดสักวัน
อ๋อเมื่อกี้ได้ราคาไปยังคะ210จ้าก็คือเปิดตั้งแต่ที่ตี 6เปิดเช้า
ตีหกเปิดแล้ว
ตี 6เปิดแล้วจนถึงต่อเลย
ถึงตี 2ก็ยังเป็น
ประมาณนั้นโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอร่อยมากินหลายครั้งแล้วนี่มาทำคลิปด้วย <laughs> เราไปลง YouTube ขอบคุณมากค่ะจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าค่ะตอนนี้นะคะพี่ปายก็รับประทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะจ่ายค่าเสียหายไปประมาณ210 บาทนะคะถือว่าโอเคเป็นมื้อเช้าที่โอเคเลยค่ะแล้วก็ร้านที่นี่นะคะเมื่อกี้ได้คุยกับเจ้าของร้านนะคะก็คือร้านที่นี่เปิด ทุกวันนะคะก็บางทีเดือนอาจจะหยุดวันสองวันแล้วแต่เปิดในตอน6 โมงเช้าแล้วก็ปิดตอน 11 โมงเช้านะคะเกิดถ้าของหมดแล้วเขาก็ปิดเลยค่ะเกิดถ้ามีลูกค้าอยู่ก็ยังเปิดอยู่นะคะก็คือ6 โมงจนถึง 11 โมงเช้านะคะก็วันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นสถานที่รับประทานอาหารติ่มซำนะคะสมมติถ้านักท่องเที่ยวท่านไหนมาที่ อำเภอตะกั่วป่าแล้วก็อยากจะรับประทานอาหารติ่มซำตอนเช้าๆเนี่ยก็สามารถมาที่ร้านปั้นทองได้นะคะซึ่งอยู่ในอำเภอเมือง จะในอำเภอเมืองตะกั่วป่านะคะสมมุติถ้าเราขับรถมาจากบขส.ตะกั่วป่าเนี่ย พอมาถึงตรงที่ ตรงธนาคารกรุงไทยนะคะก็สามารถเลี้ยวเข้าเดินแล้วก็จากหน้าปากทางธนาคารกรุงไทยมาตรงร้านนี้ก็ไม่เกินก็ประมาณ200 เมตรนะคะก็จะมีร้านแต่จริงๆมันจะมีร้านติดก็คือมันจะมีร้าน2ร้านติดกันนะคะแล้วก็ของปั้นทองเนี่ยจะขับมาอีกนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่ปายจะพาทุกคนไปดูนะคะไงเกิดถ้าไงวันนี้เดี๋ยวขอจบคลิปสั้นๆนะคะแล้วเดี๋ยวต้องไปเอาผ้าต่อค่ะเกิดถ้าไงมาอย่ามาที่นี่ค่ะอย่าลืมแวะมาที่ร้านปั้นทองกันเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ